สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ บรรยากาศอยู่ที่บ้านครับ อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ไปไหน ทุกวันนี้ก็หากินแต่แถวนี้แหละครับ ออกไปไหนยากครับช่วงนี้ อยู่ในช่วงยังเฝ้าระวังอยู่นะฮะ ติดโควิด-19 นี่พามาดูครับมีก็ FC ให้แตงกวามานะครับ นี่จะมาล้าง ให้น้องๆกินครับ ให้น้องๆด้วยให้ผู้ใหญ่ด้วย อยู่สายป่วงของเราเช่นเคยครับ
อ๋อใช่ครับสวัสดีครับ
หมอผู้ใหญ่ครับ เจ้าเอ้ยเจ้าเจ้า เจ้า เจ้า มันเป็นมุก มันบ่แม่นมุกแล้ว นี่มันคือการตั้งใจแล้ว
ล่างแตงพี่น้อง
ล้างบดแตงด้วยล้างไปยัง
ล้างมันแตงกวาครับ
นี่จะล้างให้ช้างๆช้างในซุ้มเรากินนะครับ
ให้ซ้างก่อนนะครับ แต่มันมีทีเด็ดกว่านั้นครับพี่น้อง
มีทีเด็ดครับ
ครับ
กินปก
ผม จะมี แข่งกิน หมักแตง
จะมีเกมให้เล่นครับวันนี้จะมีเกมให้เล่นครับ อันนี้มีเกมให้เล่นจะแข่งกินครับวันนี้จะมีการแข่งกินในจะให้ ไอ้บุญส่งกับธันวาแข่งกินบักแตงครับ
คู่หยุดโลกของเรานะครับ
คอยดูครับว่า
ดูครับ
ดูนะครับว่าจะ ใครจะกินเร็วกว่ากันใครจะกินหมดก่อนกันนะฮะ ไอ้ตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่จะได้เปรียบหน่อยครับเพราะว่าร่างกายค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าแล้ว เวลากินอาจจะกินไวกว่าหรือไม่ก็ยังไงก็ต้องรอดูครับ
เราต้องเทให้พ่อใหญ่ก่อนนะครับ อยู่มองนี่นะครับ
ให้ผู้ใหญ่ก่อนครับให้ผู้ใหญ่ก่อน
เราก็จะให้ บุญส่งน้องน้องว่า ต่อไปเขาก็จะไปเทให้ ขวัญเมืองครับ เดี๋ยวเราไปเทเลยเด้อ
ไปเลยไปเลย ไปไหนก็ไปเลย มี FC ฝากมาให้ครับก็วันนี้ก็เอาล้างให้ ช้างได้กินกันครับ นี่จะให้สองสหายเขาบุญส่งกับธันวาได้กินแข่งกันนะฮะ เอาดูว่าใครจะกินเร็วกัน ถ้าผู้ใดชนะนี่ได้หยังเป็นรางวัล
ถ้าใครชนะนี่เราจะให้ลูกอมคนละอัน
เอ้ยลูกอม คุณครับ ตัดหญ้า
นี่ครับ
ไปปูให้
เราต้องตัดหญ้าหองหน่อยนะครับ
หญ้าไปปูลองไว้ ใส่แตงกวาให้กินครับ
หองไว้ให้แบบอันนี้ก่อนจักหน่อยอ่ะ
ไม่ให้โดนพื้นนะไม่ให้โดนดินครับ
ครับผมใช่ครับ
ไม่ให้มันเปื้อนไม่ให้มันเปื้อนดินไม่ให้เลอะครับ
บางทีมันแปลถูกครับ
เขาจะว่าอย่างนั้นครับเขาว่าประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังอ่ะเพราะว่าผมเป็นแอปพลิเคชันแปลภาษานะฮะ
แล้วเราก็จะมาเบิ่งไอ้ อันต่อไปเด้อ
ใครที่ฟังภาษาสวยไม่ออกกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เทนแปลภาษานะครับ
นี่ครับ แล้วเราก็จะ เอาลูกต่อไปเลยเด้อ เอามาล้างก่อน
ลูกต่อไปเลยเด้อ
นี่นะ
นั่นแหละ
ครับแล้วเราก็จะไปต่อ
ไปต่อไหน ไปไหนนั่น ฮะ ไปในกรนั่น
เราไปกินข้าวผ่านฟ้าก่อน
เฮ้ยผ่านด่านก่อนสิเอ้ยสักลูกหนึ่ง ไปต่อได้โอ้ยไม่ยอมเฮ้
เย้
โวยวายสิ เฮ้ ไอ้ขี้ดื้อเอ้ย ดูครับ เห็นของกินฮะ นี่อาการก็จะประมาณนี้ ลุกลี้ลุกลนครับเห็นของกินครับ อ้อยของเราครับ นี่ครับ
แล้วเราก็จะหองไว้ก่อนเด้อ
นี่ครับ นี่
อันนี้คือเป็น
ที่ไหนได้ไม่ใช่แซมสันครับ
เฮ้ย
เป็นไม่น้อย
เฮ้ย
ไม่น้อยมันอยู่หลักแซมสันครับ
ไปไป
นี่แซมสันไม่อยู่ นี่ ให้แม่น้อย เชือกที่สองครับ
เราก็จะเทลงเลยเด้อ
นี่
ต่อไปนี้
ตัดใบตองมาลองแล้ว
ครับ
ได้ไม่เปื้อนฮะ ใบตองนี่พวกกินแตงกวาเสร็จก็กินใบตองต่อครับ โอ้ความคิดดีฮะอันเตอร์ครับ เป็นควานที่เฉลียวฉลาดครับชาญฉลาดมากครับ ไปแล้วครับ อุยุอยู่นั่นครับ ไปดูเขาต่อครับว่า เป็นเชือกไหนครับต่อไปครับน่าจะเป็นน้ำอ้อยครับผมว่านะ รออยู่นี่ดีกว่า เฮ้ย พ่อใหญ่ของเราหลับตากินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะฮะ โอ้ยควักก่อนควักก่อนควักควักควักก่อน เฮ้ยควักก่อนควักควักเลยควัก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 เลย ควักเลยควักก่อน เฮ้ควักควัก ควักเฮ้ ควักก่อนควักก่อน เออ เออ พูดให้เชื่อฟังสิ บุญส่งอยากกินแล้วฮะ บุญส่งครับ อดใจไม่ได้แล้ว เอา สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สมทรงเอ้ย นี่ครับ อุญุ อุญุนี่ก็ควาญ เป็นควาญเต้ยนะฮะ อุญุเนี่ยฮะ นี่ดูลักษณะอุญุ อุญุครับ นี่ครับ อุญุนี่คืออย่างวะ
น่ารักครับ
<coughs> ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ยังเหลือสองเชือกสุดท้ายครับ มันยังไม่ได้กินนะฮะ สองเชือกนี้ต้องมากินแข่งกันแล้ววันนี้ เราต้องรอดูว่า ใครจะกินหมดก่อนกันนะฮะ ระหว่างบุญส่งกับธันวานี่เราดูนะ ตัวใหญ่จะสู้ตัวเล็กได้ไหม หรือว่าตัวเล็กจะกินไม่ทันตัวใหญ่ครับ รอดูครับ ตัวใหญ่กินหมดแล้วมั้ง ที่หาว่าก่อนแม่ หาว่าหน่อยเนาะ ต่อให้ครับ บุญส่งต่อให้ก่อนครับ บุญส่งต่อให้ก่อนครับ เอามากินก่อนนะ เอา งานนี้มีเดิมพันครับ ใครกินหมดก่อนนี่มีลูกอมให้ครับ มีลูกอมแจกคนละลูกครับ <coughs> มีลูกอมแจกครับ มีลูกอมแจกครับ เอา ธันวากินแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เอ้ย บุญส่งบอกว่าต่อให้ก่อนครับ อีครับ ธันวาก็กินเอา กินเอานะฮะ นี่ฮะ โอ้โห ถอยตั้งหลักด้วย
นี่ใครกินแพ้ก็ต้องเป่าเหมือนกันนะครับ
นี่มากินนี่ โอ้ย มันสิชนะเขาบ่นั่น
นี่ครับ ของบุญส่งครับผม ส่งเขาจะอยู่ในกะละมังเลยนะ
เอามากินนี่ดิ เนี่ย เออ ธันวา บุญส่งต่อให้ธันวาก่อนนะ โอ้ ลูกใหญ่ เอ้ย เอ้ย ไปกินของเจ้าของพุ้น
เอ้ย กินเลย กินเลย ไม่ได้กินเลย
เอ้ย กิน ไปกินยังของเขา
เอาโลด เอา
เอ๊ะ ว่า กินของตัวเองนะ ไปกินของเขา มันก็หมดของเขาก่อนเลยเนาะ
เฮ้ย
<coughs> มันจะแพ้เขาเด้อ เด้อ
เอาไป
โอ้ย
กิน เอา
กินนำกันกับแพ้ตัวทีนี้
เอาดูนะครับผม
เออ อัว ส่งยัด เอายัด เอาเลยครับ เอาเลยครับ อัว ธันวา
เอา ใครจะกินหมด
โอ้ย แย่งเขากินนี่ก็แพ้เขาสิ
ดูนะครับผม
ครับ ดูครับ
อันนี้คือส่งเข้าประกวดจากญี่ปุ่นนะครับ
ไม่คือแล้วครับ ธันวาของเราไม่สนใจแล้ว ไปแย่งกินของเขามันก็แพ้เขาสิครับ
ดูครับ ดูครับ
ของตัวเองไม่ยอมกิน
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้ธันวากินตัวนั้นก่อนนะครับ
เอา เออ นั่น
เอา
โอ้ เสียเปรียบแล้ว ว้า เสียเปรียบแล้วเองอะ จะไปช่วยเขากินยังไงก็แพ้ก่อนเนาะ โอ้ย พ่อใหญ่กินหมดแล้วบัด
น่าจะหมดแล้วครับ
โอ้ ธันวาสู้เขาไม่ได้แล้ว ดูแล้ว
ครับ ว่าใครจะกินจุได้กว่ากันนะครับผม กินเร็ว กินจุ กินเยอะนะครับ เบิ่งนะครับ
มาดูครับ
อันนี้ส่งเข้าประกวดจากน้องวาวานะครับ
โอ้ บุญส่งหมด เกือบจะหมดแล้วนะครับ ธันวายังเหมือนเดิมครับ โอ้ย
บุญส่งให้แกลูกน้อยครับ บุญธันวาแกลูกใหญ่
เนาะ โอ้ย เอาเปรียบกันเว้ย ส่งเอา ส่ง บุญส่งได้ลูกน้อยครับ
ลูกเล็กครับ
ดูธันวาสิครับ อู้ ลูกใหญ่
เอาผมจะมาดูไอ้ไซส์ของบุญส่งกับธันวาแล้ว
โอ้ คนละเรื่องเลย
นี่ครับผม อันนี้คือของน้องวาวานะครับ อันนี้คือของน้องบุญส่งนะครับ
ตามขนาดครับ โอ้ แทนที่จะเอาอันน้อยให้ช้างตัวน้อยเนาะ นี่เอาอันน้อยให้ช้างตัวใหญ่ เออ ขี้โกงครับ ขี้โกงแต่ควาญนะครับ ควาญยังขี้โกงครับ
ไปดูนะครับ
ธันวาเรายังมาช่วยกินเขาอีกครับ โอ้ ทันเขาหรอกอย่างงี้วะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ นี่เรา
เบิ่ง เหลือจักหน่วย
โอ้ เป็นลายเว้ย ต้องให้พ่อใหญ่ช่วยกินครับ เราต้องขี้โกงครับ ครับ โอ้ ใกล้จะหมดแล้วครับ เอ้า อู้ สนใจกินเว้ย
เอาละครับ ครับ ช่วงนี้ช่วงเร่งแล้วครับ บุญส่งครับ
เอาครับ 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 ช่วยครับ เอา ช่วยครับ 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 <coughs> โอ้ เอาเปรียบมันเกิน
แตงนี่โลละเท่ากันนะครับ แต่หน่วยไม่เท่ากันนะครับ ของบุญส่งจะเยอะกว่านะครับ
บุญส่งลูกเยอะกว่าครับ
ครับ ลูกเยอะกว่า แต่ของธันวานี่บิ๊กไซส์ครับ
โอ้ เรียบร้อยครับ นู่น ฝั่งนู้นก็เรียบร้อยไปแล้ว เหลือน้ำอ้อยอยากกินให้หมด มาดูสองเชือกนี้ดีกว่าฮะ ไหน เอา เอา ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับ
เร็วๆ กินเร็ว
ไม่แน่ครับ <laughs> โอ้ ไม่แน่ครับ ไม่แน่แล้วครับ ความแน่นอนคือความแน่นอน อีกสามลูก ว่า เร็วๆ ว่า เร็ว
เอาเร็วๆ กิน
เร็วๆ กินแล้ว มานี่ เร็วๆ เหลืออีกสามลูก เร็ว
กิน กิน
มา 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 มา
บ่ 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 มา มีการซอย
มา มา ขี้โกงยัง ขี้โกงยังไม่ได้ซอย เอา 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 เก็บ เออ เก็บ เออ เออ เก็บ
ลอก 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 ลอกได้ ห้ามซอย ห้ามซอย
เออ นี่คงจะคงเอาไป เอา
เอา เออ กินนะ กินแล้ว เอาลูก
เอา หมดแล้วครับ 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 เอา เก็บมา เก็บ เอา เอา เก็บ เออ
ดู ดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน
เก็บมา ดูก่อน เก็บ
ไป เก็บ ไป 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 ไป
เก็บ เก็บ เออ เก็บ อย่า อย่า เก็บ เก็บ เออ ยัดเข้าปาก ถือว่าเป็น เดี๋ยว เดี๋ยว อันสุดท้ายครับ เสร็จครับ แม่ เย้
ดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน
ชนะแล้วครับ
โอ้โห
ว้า ว่าเหลือลูกหนึ่ง เหลือลูกหนึ่ง ว้า ธันวาเป็นฝ่ายชนะครับ เอ้ย แน่นอนครับ
โอ้ย
เร็ว อู้ เฉียดฉิวมากครับ <coughs> ชนะกันแบบเสี้ยววินาทีนะครับ นี่ครับ โอ้ ธันวาของเราเป็นคนชนะ เป็นฝ่ายชนะครับ เอามา มา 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 เอามา มา
เดี๋ยวถอย
อยู่นี่ ธันวาของเราก็ชนะแล้วครับ นี่ครับ เอามาดีกัน ว่าเฉียดฉิวเว้ย แซงทางโค้งอะ ธันวาครับ นี่ครับ เป็นธันวาเป็นแชมป์นะครับ รอบนี้ครับ บุญส่งเจ็บใจแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวไปแก้แค้นรอบหน้าแล้วนะ เดี๋ยวรอบหน้าต้องหาเกมให้เล่นอีกครับ เล็กกว่าแล้วไงครับ เล็กกว่าก็ชนะได้ครับ นี่ฮะ ขนาดเอาเปรียบทางขนาดของแตงนะ แตงของธันวานี่ใหญ่กว่าปากครับ ทำยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์นะฮะ ให้พวกเราด้วย
ดีใจ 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 ดีใจ
คลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ฮะ โชคดีมีความสุขทุกคนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
เอา บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
ว่า
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ว่า ก้นสูงเร็ว บายสวย บายสวย
บ๊ายบาย
ไปดิ ขามุย บ๊ายบายก่อน แน่ บ๊ายบาย ดีเด้อ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายสวย
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย มือนะ มือนะ เฮ้ย บ๊ายบายดิ ดีๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายสวย บ๊ายบายเร็ว มือนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายดีก่อน ดีๆ ดีๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายสวย บ๊ายบายเร็ว